ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ เนี่ยครับไปส่งของกลับมาครับไปส่งของกลับมาเดี๋ยวนี้เอานกขึ้นไว้มือเศร้านี่ครับ ก่อนสิไปส่งของ เอ่อ เจ้าประดูเงินครับ นกเขาชว่าต่อเจ้าประดูเงินรู้สึกว่า กลับมาหอดเลยเลยไปเบิงเสียงใหญ่ด้วยครับนกตัวนี้เฉลยตัวนี้เสียงใหญ่ ได้ยินมันขันอยู่มือเศร้านี่ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่นี่ ปรากฏว่าติดครับ นี่เห็นบ่นี่ เสร็จเจ้าประดูเงินเลยเห็นบ่นั่น โอ้เก่งเก่งเก่งเจ้าประดูเงินนะครับได้เฉลยจัดเฉลยให้อีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเสี่ยวลงมาเบิงเดี๋ยวเสี่ยวลงมาเบิง นี่ครับเอาลงมาแล้วเอาไว้ขางเหล่าเพื่อนนี่แหละนะไก่ เห็นว่าพี่น้องไก่ตีครับไก่ตีแค่เจ้านี่นี่นี่เราไก่ตี นี่แหละเฮี้ยนพญายอ้วนไหมครับบ่ได้ไก่ดิก็มาขึ้นต้นนี่ นี่ครับ ปรากฏว่ามือนี้ติดนี่ครับ มือเศร้าได้ยินเสียงอยู่ครับได้ยินเสียงกอกๆก็แสดงว่าตัวเสียงใหญ่อยู่ดอกตัวนี้ เรื่องใดพี่น้อง นี่ครับเจ้าประดูเงิน ได้เฉลยอีกแล้วย่างคักอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น เนี่ยครับใบไม้ปลอมด้วยครับนี่ เพนียดแซมด้วยใบไม้ปลอม ไผว่าบ่ติดนะครับก็เหยียบดีอยู่ครับได้หลายโตแล้วเจ้าประดูเงินได้หลายโตแล้วในเพนียด แซมด้วยใบไม้ปลอมนะครับนี่ครับมันบ่ต้องไป หาใบไม้ดูครับ ใส่เสื้อเดียวแล้วเลย เนี่ยครับ ก็เสียวไป ไว้แล้วครับตัวนี้พอเสียงดีเหลือเกินได้ยินเสียงอยู่ เสียงกอกๆอยู่เหมือนเสานะครับก็ขอขอบคุณหลายๆเจ้าประดูเงินจัดอีกแล้ว นะครับ สมที่ไปสื่อมาอยู่ ก็หมานดีก็ขอขอบคุณหลายๆเจอกันไม่มือหนานะครับเนาะเดี๋ยวสี่ เอาเจ้าประดูเงินนี่ไปพักซะก่อนมือนี้ได้เฉลยตัวเดียวกับพ่อนะครับก็เจอกันไม่มือหนาสำหรับมือนี้ก็สวัสดีครับ